สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บุญทองวันนี้มาเที่ยวสวนฝรั่งครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับก่อนหน้านี้มีปัญหาครับบางอย่างแล้วก็ ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นดกมากครับนี่เลยครับสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับว่าผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมชื่อฉลองนิติคุณครับชื่อเล่นชื่อก้อยครับ เป็น
พี่ก้อย
ครับ
สวนฝรั่งอันนี้ฝรั่งอะไร
ฝรั่งกิมจูครับ
กิมโจปลูกทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่
ครับ ปลูกประมาณเกือบ2 ไร่อะครับ
เกือบ2 ไร่ประมาณกี่ต้นครับ
ครับ ประมาณ300ครับ
300 ต้น นะครับแล้วก็ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรฮะ
ตำบลเขาดินครับ
ตำบลเขาดิน
ครับตำบลเขาดินอำเภอเขาเลี้ยวครับ
อำเภอก้าวเลี้ยว
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
300 ต้นครับฝรั่งอายุเท่าไหร่แล้วครับฝรั่ง
ประมาณ4 ปีแล้วครับเนี่ย
4 ปีแล้ว
ครับ
4 ปีปกติแล้วฝรั่งปลูกเนี่ย กี่วันกี่เดือนเริ่มเก็บ
ประมาณ7 เดือนก็ห่อได้เลยครับเริ่มห่อได้
นะครับก็คือไม่ถึง1 ปี
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ก็คือเริ่มเก็บผลผลิตแต่ตอนนี้4 ปีแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีปัญหาอะไร
มีปัญหามันจะโทรมครับมันจะเวลาฝนตกชุกๆมันจะโทรม มันจะเป็นกิ่งแห้งไปเลยเหมือนจะตายครับ
อ๋อ เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับมันเป็นโรคเหมือนว่าไม่มีใบแล้วอะไรแล้วเนี่ยคิดว่าจะลุกทิ้งแล้ว
ตอนนั้นแก้ปัญหายังไง
พอดีเลย ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเขาก็ปล่อยคือว่าไม่รู้ทำอะไรแล้วก็พอดีไปเอาโปรทีมาฉีด แล้วก็เอาตัว
โปรซอย
โพซอยมาฉีดบำรุงดินนะ มันก็ดูว่าเหมือนมันฟื้นขึ้นมา
ครับ
ก็เลยฉีดอีกทีนึงก็เลยดูเอ๊ะเหมือนแตกก็เลยปล่อยไว้ก่อน ครับก็เลยมันเป็นแต่ภาพทางนี้นะครับ
อ๋อเราเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2เลย
ทุกวันนี้ ครับ
จากสภาพที่เราบอกว่าแทบจะไม่มีใบอ่ะนะ
ครับ ครับ
ต้นโทรม
ครับ
มันฟื้นขึ้นมา
มันฟื้นขึ้นมาฉีดได้2 หนนะครับ ตอนแรกก็จะเอาไอ้พวกมูลควายมาใส่เนี่ยพอดีมัน มันก็ดูดีแล้วก็เลยไม่เอาแล้ว
<laughs> นะครับทีแรกว่าจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ด้วยซ้ำ
ครับ ปุ๋ยคอกมาใส่คิดว่า
แต่พอใช้โฟทีโฟซอยไปเลย
ครับ ครับ
จบปัญหา
ฉีดโพซอยไป2 ครั้งแล้วก็ฉีดโปรตีไป2 ครั้งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ
นี่คือคำยืนยัน
นี่เพิ่งจะเริ่มครับ
จริงจากปากเกษตรกรเองเลยนะครับที่ปลูกฝรั่งกิมจูแล้วประสบปัญหา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไม่รู้ล่ะว่าเป็นโรคหรือต้
ไม่เป็นไร
นมันเป็นอะไรไม่รู้ล่ะแต่พอใช้โฟทีโฟซอย ซึ่งยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนาะ
ครับอย่าง
ฉีดไป2 ครั้งดีขึ้นเลย
ครับเพราะว่าป่านี้ปกติแล้วเนี่ย
อ้าว
จะไม่มีเป็นปีแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย
อ๋อทิ้งแบบ
ครับทิ้งกับปีครับเพราะว่าไม่จะไม่มีลูกเลย
ทิ้งเป็นเกือบปีด้วย โอ้โหสุดยอดครับ
ก็คิดว่าคงจะตายแล้ว
ตอนนี้บอกได้เลยว่า เกษตรกรนะครับปลูกฝรั่งกิมจูท่านนี้มีเงินกลับมาแล้วแน่นอนฮะเพราะว่า
ครับครับ
ผลผลิตที่เห็นนี้คิดว่าดกไหมตอนนี้ที่เราเห็น
ก็โอ้ถ้าเปรียบเทียบถึงว่าเมื่อ10 เดือนก่อนก็ดกครับ เพราะ10 เดือนก่อนมันไม่มีอะไรเลย
<laughs> เอาละครับเป็นเงินเป็นทองเรียบร้อยแล้วครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีและโฟซอยฉีดไป2 ครั้งนะครับฟื้นกลับขึ้นมานะให้เกษตรกรได้ชื่นใจเรียบร้อยแล้วครับอ้าวขอให้มีผลผลิตมากๆแบบนี้แล้วก็ลดต้นทุนด้วยไหม
ครับผมครับลดครับ
ลดไหม
ลดครับ
ลดมากไหม
ก็ลดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เท่าไหร่
นี่ โอเคอ่ะนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองก่อนสวัสดีครับ
ครับ